ในตัวของตัวชี้วัดที่ 2 ก็เป็นเรื่องของเมืองอัจฉริยะนะครับซึ่งในส่วนของเมืองอัจฉริยะเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยท่านมีการประกาศเมืองอัจฉริยะไปแล้วทั้งสิ้น 30 เมืองครับท่านประธานครับซึ่งใน 30 เมืองนี้นะครับท่านก็ยังเขียนระบุในรายงานอีกว่า 30 เมืองเนี่ยก็คือการผ่านเป้าหมายไปแล้วถึงปี 2580 นั่นหมายถึงว่า ตัวของตัวชี้วัดนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะผ่านเป้าหมายล่วงหน้าได้นานเกือบ 15 ปีนะครับแสดงว่าตัวชี้วัดตัวนี้อาจจะไม่ได้มีการท้าทายใดๆหรือไม่นะครับและที่สำคัญนะครับเมืองอัจฉริยะท่านจะทำอย่างไรนะครับให้ได้สามารถที่จะเป็นเมืองที่อัจฉริยะจริงๆเป็น Smart City ได้จริงๆครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมณัฐพงษ์ เปรมพูลสวัสดิ์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประเวศดอกไม้ทับช้างพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายเพื่อรับทราบรายงานการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติประจำปี 2565 ครับก่อนหน้านี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านครับก็คงจะได้อภิปรายในภาพรวมของรายงานไปแล้วว่าหลายๆส่วนใหญ่ครับเป้าหมายส่วนใหญ่ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ท่านได้วางไว้หรือว่าการดำเนินการที่ผ่านมาต่ำกว่าเป้าหมายที่ท่านได้วางไว้ครับสำหรับผมครับรอบนี้มาครับก็น่าจะเป็นการลงในรายละเอียดครับของแผนแม่บทที่6ครับก็คือพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะครับท่านประธานครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยครับฝ่ายโสตครับ สำหรับประเด็นที่6ครับพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะครับในส่วนนี้ครับก็จะเห็นว่านะครับก็จะมีอยู่3เป้าหมายในระดับแผนแม่บทย่อยนะครับก็คือแผนแม่บท3แม่บทย่อยนะครับ3ข้อนะครับข้อที่1ก็คือเรื่องของการพัฒนาเมืองนะครับเพื่อกระจายความเจริญลดความเหลื่อมล้ำนะครับข้อที่2ก็คือเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มลพิษต่างๆนะครับให้มีคุณภาพนะครับข้อ3ก็คือเรื่องของความยั่งยืนทางภูมินิเวศภูมิสังคมและภูมิวัฒนธรรมนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับท่านก็จะมีการแบ่งสีในรายงานมานะครับในส่วนของสีเขียวก็คือท่านบอกว่าเป็นการผ่านเป้าหมายในปีนี้นะครับส่วนสีส้มนะครับก็คือยังไม่ผ่านเป้าหมายในระดับเสี่ยงนะครับซึ่งเดี๋ยวสไลด์ถัดไปครับ ในส่วนของเป้าหมายตามแผนแม่บทย่อยที่1ครับในส่วนของการพัฒนาเมืองนะครับที่เป็นการกระจายความเจริญและลดความเหลื่อมล้ำนะครับก็ในรายงานนะครับท่านก็มีเขียนเรื่องของตัวชี้วัดนะครับไว้2ตัวนะครับตัวที่1ก็คือเรื่องของจำนวนเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนะครับจำนวนแล้วก็ข้อที่2ครับตัวชี้วัดที่2ก็คือเรื่องของจำนวนเมืองอัจฉริยะนะครับเริ่มจากตัวชี้วัดที่1ก่อนครับท่านประธานครับในสไลด์นี้ครับก็คือเรื่องของจำนวนเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจเนี่ยเดิมนะครับผมก็เองก็สงสัยครับว่าท่านวัดอย่างไรนะครับก็เห็นว่านะครับเป็นการวัดด้วยการใช้ในส่วนของสัดส่วนประชากรเมืองนะครับเทียบกับสัดส่วนประชากรชนบทนะครับถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือเรื่องของสัดส่วนประชากรเทศบาลนะครับเทียบกับสัดส่วนประชากรของอบต.นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านดูในตารางด้านขวาบนนะฮะก็จะมีการรวมไปถึง text box ด้านขวาด้วยนะครับก็จะเห็นนะครับว่าตัวของเมืองพื้นที่เป้าหมายเนี่ยมีทั้งหมด 6 เมืองนะครับก็จะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ EEC นะครับเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาและก็ภูเก็ตนะครับซึ่งในตัวของท่านเนี่ยนะครับในตัวของรายงานเนี่ยก็มีการเขียนว่าในตัวของพื้นที่เป้าหมายทั้ง 6 พื้นที่ตรงนี้นะครับก็มีการ มีพื้นที่เฉลี่ยนะครับที่เป็นประชากรสัดส่วนประชากรเมืองเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับผ่านเกณฑ์อยู่ที่ประมาณ 56% นะครับซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งจังหวัดทั้งประเทศนะครับทุกจังหวัดนะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณร้อยละ 34 นะครับซึ่งที่ผมสงสัยครับก็คือว่าการวัดอย่างนี้เป็นไปได้จะถูกต้องหรือไม่เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยเรื่องของการพัฒนาเมืองถ้าหากว่าท่านบอกว่ามันเป็นศูนย์กลางใช่ไหมฮะศูนย์กลางทางเศรษฐกิจเนี่ยก็คงมีความจำเป็นว่าการสัดส่วนพื้นที่เมืองก็ควรที่จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือว่าสูงกว่ามีนถูกไหมฮะแต่ว่าจะเห็นว่าในตามตารางเนี่ยก็ยังมีบางเมืองที่ยังตกมีนอยู่นะครับอย่างเช่นในตารางก็จะมีเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ 27% นะครับซึ่งยังไม่ผ่านมีนนะครับอันนี้ก็ต้องถามว่าเป็นการผ่านหรือไม่สำหรับเรื่องของการกระจายความเจริญนะครับสำหรับในตัวของเป้าหมายที่ 1 ของตัวชี้วัดที่ 1 ครับในสไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปครับสไลด์นี้นะครับก็คือว่าในตัวของตัวชี้วัดที่ 2 ก็เป็นเรื่องของเมืองอัจฉริยะนะครับซึ่งในส่วนของเมืองอัจฉริยะเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยท่านมีการประกาศเมืองอัจฉริยะไปแล้วทั้งสิ้น 30 เมืองครับท่านประธานครับซึ่งใน 30 เมืองนี้นะครับท่านก็ยังเขียนระบุในรายงานอีกว่า 30 เมืองเนี่ยก็คือการผ่านเป้าหมายไปแล้วถึงปี 2580 นั่นหมายถึงว่า ตัวของตัวชี้วัดนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะผ่านเป้าหมายล่วงหน้าได้นานเกือบ 15 ปีนะครับแสดงว่าตัวชี้วัดตัวนี้อาจจะไม่ได้มีการท้าทายใด ๆ หรือไม่นะครับและที่สำคัญนะครับเมืองอัจฉริยะท่านจะทำอย่างไรนะครับให้ได้สามารถที่จะเป็นเมืองที่อัจฉริยะจริงๆเป็น Smart City ได้จริงๆครับเพราะว่าจากที่ผมดูนะครับจากที่อ่านในเนื้อหาต่างๆที่ท่านมีการระบุนะครับในตัวของการดำเนินงานที่ผ่านมาในปี 65 ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินการพัฒนาพื้นที่ตามผังเมืองการใช้ประโยชน์ที่ดินต่างๆโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับสำหรับเรื่องของการผังเมืองอย่างเงี้ยครับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ทางผังเมืองที่ท่านบอกว่าท่านดำเนินการแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องถามครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยในส่วนของถนนเสนอแนะตามผังเมืองเนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรและมีการดำเนินการหรือไม่เพราะว่าเท่าที่ผมทราบมานะครับถนนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีการทำตามผังเมืองจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการบรรลุจริงๆ Smart City จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับสไลด์ถัดไปครับ ครับในส่วนนี้ครับก็เป็นน่าจะเป็นสไลด์ที่เป็นเรื่องของเป้าหมายที่ 2 ก็คือตามแผนแม่บทย่อยนะครับซึ่งในตัวของแผนแม่บทย่อยที่ 2 นี้นะครับก็ให้ความสำคัญนะครับในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ส่วนของมลพิษต่างๆนะครับซึ่งท่านก็มีการระบุนะครับว่า มลพิษที่มีปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4ประเภทหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นขยะน้ำเสียมลพิษทางอากาศและมลพิษทางเสียงนะครับซึ่งในเนื้อหาในรายงานนะครับก็มีการยอมรับว่าในส่วนของเป้าหมายที่2ตัวนี้นะครับก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็ตัวของขยะนะครับก็ยังสร้างปัญหาต่างๆนานามากมายซึ่งท่านเห็นว่าน้ำเสียมลพิษทางอากาศแล้วก็เสียงเนี่ยนะครับก็ยังไม่ผ่านแน่ๆนะครับแต่ว่าขยะเนี่ยท่านบอกว่าไม่ผ่านแต่ว่าก็ยังมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับแต่สำหรับการพัฒนาที่ดีขึ้นนะอันนี้ผมก็ต้องตั้งข้อสังเกตครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมาจากการทำโรงไฟฟ้าขยะนะครับซึ่งก็ทำให้พี่น้องประชาชนหลายๆท่านนะครับก็ประสบกับปัญหาทั้งค่าไฟแพงนะครับรวมถึงการจัดการขยะต่างๆที่ยังไม่ได้มาตรฐานนะครับในส่วนของโรงขยะอย่างเช่นที่ศูนย์ขยะอ่อนนุชอย่างเงี้ยนะครับก็สร้างเสียงสร้างกลิ่นเหม็นรบกวนกับพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับรวมไปถึงในส่วนของมลพิษทางอากาศนะครับ PM 2.5 นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นในพื้นที่เขตประเวศนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ปรากฏว่านะครับ PM 2.5 เราสูงที่สุดในกรุงเทพมหานครเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับซึ่งผมเองครับได้ไปดูในเนื้อหารายงานที่ท่านมีการเขียนนะครับก็ว่ามีการดำเนินการที่ผ่านมาอย่างไรแล้วก็มีการจะดำเนินการในอนาคตอย่างไรให้บรรลุเป้าหมายซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเขียนในเชิงว่าเป็นกรอบกว้างๆนะครับเป็นการเขียนแผนเขียนนั่นเขียนนี่ต่างๆซึ่งก็ยังลอยแล้วก็ไม่เห็น direction ใดๆนะครับซึ่งผมเองก็คงจะต้องฝากให้ท่านผู้ชี้แจงครับช่วยชี้แจงในส่วนนี้ครับว่าจะทำอย่างไรให้การแก้ปัญหาของเมืองเนี่ยทำให้เมืองของเราได้น่าอยู่จริงๆแล้วก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้จริงครับขอบคุณครับ